เฮ้ยเราอาจจะมีประโยชน์กับร้านเล็ก อันนี้เป็นการค้นพบของทีมงานที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับมันว่าเฮ้ยเรามีประโยชน์เว้ยดังนั้นถ้าเรามีประโยชน์เราจะทำยังไงถึงจะถึงจะทำให้มันทำให้ร้านเล็กเขาเขาเขาอยู่ได้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราคุยกับ คนขับคนขี่ ก็จะรู้ pain คนขี่มาก แล้วตอนนี้คนคนที่ว่าไรเดอร์เนี่ยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เราไปเราสมัครแป๊บเดียวตอนแรกเราเราต้องยิง marketing ต้องทำแคมเปญเราประกาศเว็บสองวันมีคนมาสมัครเกือบหมื่นนะครับ แต่เราจะเราจะสามารถ เลี้ยงดูเขาให้ความเป็นธรรมกับเขาได้ไง ก็พยายามคุยกับเขาว่าเขามี pain เรื่องอะไรบ้างเขาตอนที่เขามาเนี่ยเขาเขาถูก train ยังไง แล้วมันเป็นอาชีพได้จริง ๆ หรือไม่ เราก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเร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 ิ่มมีโมเดลเริ่ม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 ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยนี่นี่คืออาจจะเป็นทางของเราไอ้สองเดือนที่ที่ที่เป็นช่วงที่ปรับปรุงหลังจาก dev แพลตฟอร์มเสร็จแล้วก็คือเรื่องนี้เลยฮะพยายามทำความเข้าใจกับตลาด ดูว่าเรามีประโยชน์อย่างไร สร้างทีมขึ้นมาให้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่าทำงานไปวันๆนะฮะแล้วเราก็ค้นพบคล้ายๆกับ โอกาสบางอย่างที่ ที่ที่คนอื่นไม่เห็น เพราะว่าผมก็เข้าใจว่าถ้าจะพูดถึงคู่แข่งก็คือแอปส่งอาหารอื่นๆเนี่ยเขาต้องการที่จะโตไปเรื่อยๆ ก็คือมียอดเป็นวันหนึ่งเป็นหมื่นบางเจ้าก็เป็นแสน เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นเกมนั้นฮะเราทำไงเราถึงจะมีประโยชน์กับร้านเล็กกับคนขับตัวเล็ก ๆ ให้มากที่สุด อันนั้นเลยเป็นโจทย์ใหม่ของเรานะครับ เราก็เลยเริ่มเริ่มสร้างแพลตฟอร์มของเรานะครับ คือเราเริ่มรู้ว่าเราเนี่ยน่าจะเกิดมาเพื่อคนตัวเล็กๆอะฮะ อืมเพราะว่ามันพอไปคุยแล้ววันนี้จริงๆ ตอนเช้าก็เริ่มมีร้านเล็ก ๆ เริ่มเขียนแล้วว่าสั่งผ่านตรงนี้เถอะ เพราะเขาเขาจะมีมีคำหนึ่งด้วยซ้ำว่าเขียนว่าจะได้มีมีอากาศหายใจได้ละ นี่คือเป็นคำที่ผมคิดว่ามันมันมัน มันทำให้เรารู้สึกว่า ในที่สุดแล้วไอ้ไอ้สิ่งที่ ซี อี โอ เขาอยากให้ทำเป็น ซี เอส อาร์ ทีมงานเริ่มเห็นความหมายของมัน มันเหมือนมีมี purpose บางอย่างนะครับ
ความฝันของเราคืออยากมีร้านอาหาร ไม่มีหน้าร้านเราสามารถใช้บ้านเราได้ไหม ก็เลยเปิดร้านขึ้นมาแล้วอาศัย แพลตฟอร์มของ Delivery มาช่วย
Location ตรงเนี้ยนะคะคือดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองเลยค่ะ แต่ว่าตามมาด้วยคู่แข่งจำนวนเยอะมากๆ เช่นกันค่ะ เราก็เลยต้องใช้ Delivery เพื่อมาเพิ่มจำนวนยอดขายของเราค่ะทำให้เราได้volume ขึ้นมามากขึ้นก็จริงค่ะ แต่ว่าจริงๆกำไรที่เราได้รับคืนมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับค่า จี พี
เอ่อกำไรต่อแก้วเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมาก
คุณอย่าลืมนะว่าร้านค้าเนี่ยอย่างร้านอย่างร้านเจพีเนี่ยอาหารถูก ถ้าโดนหัก จี พี เนี่ยมันจะเหลืออะไร
ขายได้ หนึ่งพัน บาท ปรากฏว่า ยอดโอนมาเนี่ยมันได้ หกร้อย กว่าบาทเอง
พี่ก็สามสิบสามห้าแล้วแต่ทำไม่ได้อ่ะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เขาหักเราแล้วให้เราทำไงอ่ะ
ปัญหาของ food truck กับ Delivery เขาไม่สามารถที่จะเชื่อมในช่องทางออนไลน์ได้ โดยต้องมีการให้พิกัดหรือว่า location ซึ่ง food truck เนี่ยต้องมีการเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา
ไรเดอร์ต้องไปจ่ายล่วงหน้า คือไปจ่ายให้ลูกค้าก่อน แล้วก็นำของกลับมาให้ลูกค้าถึงจะได้
และเงินที่เข้าไปเราจ่ายไป มันไม่ได้โอนมากลับเป็นเงินสดนะครับ เราไม่สามารถที่จะมีเงินได้เยอะๆได้ขนาดนี้
พอเรารู้ว่ามีแอป Robinhood เกิดขึ้น ความรู้สึกแรกเลยคือ ว้าว ไม่เก็บค่า จี พี ด้วยเหรอ
ถ้าร้านค้าไม่โดน จี พี เนี่ยอย่างอย่างแรกเลยร้านค้าก็จะมีผลกำไรมากขึ้น มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปต่อ
Robinhood เขาบริการเราดี แล้วเขาก็ ทำมือถือทำอะไรให้เราทั้งที่เราไม่ค่อยเป็น
โรบินฮูดสามารถมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการปักหมุดให้กับ food truck ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ไรเดอร์ไม่จำเป็นต้องมีการ support ในเรื่องของเงิน
คนขับไม่ต้องมีเงินสำรอง มันดีคือเราไม่ต้องชักเนื้อตัวเองออกไปครับ ไม่ต้องชักเงินตัวเองออกไป พนักงานวิ่งเนี่ยได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ตัวเองลงทุนลงแรงไป
ผมเชื่อว่าร้านเล็กๆหลายร้านมีกำลังใจมากขึ้นที่จะเห็นแอปนี้เกิดขึ้น แอปที่ไม่เอาเปรียบร้านค้าไม่เอาเปรียบคนขับนะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบลูกค้า
Robinhood เข้ามาเนี่ยพูดชัดเจนว่าไม่เก็บเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่โดนหักแล้วลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าคุณได้อาหารเต็ม
หน้าที่หลักของแอป Robinhood ตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ เรามีหน้าที่เป็นสะพานที่จะเชื่อมระหว่างร้านค้าเล็กๆ กับลูกค้าให้หากันจนเจอ โดยที่ร้านค้าไม่มีค่าใช้จ่าย ร้านค้าก็จะสามารถมีรายได้ที่มากขึ้นจากแพลตฟอร์มส่งอาหาร ลูกค้าเองก็จะมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น ได้ทานอาหารที่อร่อยถูกปาก แล้วก็เป็นร้านที่อยู่ในใจเขา แต่ปัจจุบันก็อาจจะยังหาไม่เจอในแพลตฟอร์มไหนๆนะครับ เราก็อยากจะเป็นสะพานตรงนี้ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขแล้วก็พบกัน
Robinhood แอปเล็กๆ แต่ตั้งใจทำ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ
Robinhood พร้อมแล้วค่ะ
คือตอนตอนนี้เราไปชวนมาได้ หมื่นหกพัน ล้าน ครับ <coughs> เราไปชวนมาได้ หมื่นหกพัน ล้านแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแอปที่ที่พอมีร้านสนุกสนุกเยอะมากนะที่ที่แบงค์สั่งกันเยอะมากเลย เพราะว่ามีร้านที่เราเราไม่ไม่สามารถค้นเจอได้ในในที่ไหนนะครับแล้วเรามี คือเตรียมพร้อมไว้ว่าเปิดตัวเนี่ยมันต้องใช้ได้แบบแบบทันทีเลยนะครับไม่ไม่เปิดตัวแล้วค่อยๆค่อยๆสร้างไปเนี่ยผมว่าคนก็รับไม่ได้ครับก็คือสโลแกนอีกอันหนึ่งเราผมชอบอันนี้ก็คือว่าคือ ถ้าเขาจะเล็กยังไงเขาคือคือต่อให้เล็กยังไงถ้าถ้าถ้าเรารักร้านเล็กๆใช่ไหมฮะเราก็จะพยายามจะจะหาไปทานให้ได้แล้วนี่ก็เราจะเป็นสะพานเชื่อมให้ตรงนั้นอีกอีกอันหนึ่งผมก็คิดว่าเวลาเราไปทำงานกับร้านค้าเล็กๆเนี่ย เราเป็นแอปเล็กๆอ่ะถ้าเขาจะรักถ้าแอปเราตั้งใจดียังไงเขาก็รักเหมือนกันเขาก็จะสมัครมาต่อให้ยากเย็นแค่ไหนเราก็จะส่งทีมสาขาไปช่วยถ่ายรูปช่วยกรอกจนเขาทำได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็วันนี้ก็คือเป็นการ ทดลองชวน สาธารณชนมา มาทดผมเรียกว่าเป็นการทดลองแล้วกันเพราะเราเปิดอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับตอนนี้มี หมื่นหกพัน ล้านมีไรเดอร์หมื่นคนหวังว่าสิ้นปีเราจะได้ถึง สามหมื่น ล้านเพราะว่าร้านเล็กๆยังเหลือเยอะมากนะครับเราเราผมเชื่อว่าการที่เราเริ่มปั๊บเราก็จะมีมีมีร้านเล็กๆที่อยากจะเข้ามาในนี้นะครับหวังว่าจะได้สัก สามหมื่น ล้านหวังว่าไรเดอร์สิ้นปีจะมีสัก หมื่นห้าพัน แล้วก็หวังว่า น่าจะมีคนสั่งอาหารผ่านเราสักประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น transaction ต่อ วันนะครับภายในสิ้นสิ้นปีก็ถือว่าเราก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ได้จริงๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มต้นประมาณนี้ก่อนนะครับซึ่ง ผมผมเรียกหลังจากนี้จะเรียกว่าเป็น Robinhood Manifesto ครับ Manifesto ความหมายผมก็คือว่ามันเป็นอุดมการณ์ของเราแล้วกันมันเป็นสิ่งที่เป็นหลักการเป็นปรัชญาของเราว่าเราจะทำแบบนี้แหละแล้วเราคิดว่าถ้าเราจะมีประโยชน์กับร้านเล็กแล้วก็ไรเดอร์ตัวเล็กๆทั้งหลายเนี่ยอย่างแรกก็คือว่า เรายังไงก็ไม่เก็บ จี พี อะฮะ ถ้าไม่เก็บ จี พี แล้วมันได้ทั้งร้านค้านะครับและได้ทั้งลูกค้าเพราะลูกค้าก็ก็ได้อาหารเต็มเม็ดเต็มหน่วยราคาถ้าสังเกตดีๆราคาที่ร้านที่โดน
เป้าสามหมื่น สามหมื่นร้านไรเดอร์ยังไม่บอก
จี พี อ่ะราคาจะสูงกว่าปกติเราจะไม่ค่อยสังเกตหลังจากนี้มันก็จะเป็นธรรมทั้งลูกค้าและร้านค้านะครับ
ไรเดอร์ตอนนี้มีหมื่นพันหมื่นหมื่นคน
แล้วก็เงินสดเข้าร้านทันทีเพราะตอนนี้เงินสดเป็นเรื่องใหญ่ cash is king นะครับเข้าร้านภายในหนึ่งชั่วโมงเลย
แต่ว่าเป้าสิ้นปียังไม่ได้บอกมั้งเหมือนเขาไม่ได้พูดถึง
นะครับ แล้วก็ <coughs> เราถ้าหลังจากนี้ถ้าลองสั่งอาหารเราอ่ะจะรู้ว่าคือราคาเราในช่วงช่วง peak เนี่ยก็ราคาสูสีกับคนอื่นแต่ถ้าเป็นช่วง off peak ก็คือช่วงทั้งวันคือช่วง peak มันจะประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นช่วงทั้งวันเลยประมาณยี่สิบชั่วโมงราคาเราน่าจะดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอันนี้พอเราตั้งใจจะทำให้ร้านเล็กเรารู้ว่าร้านเล็กอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเราช่วง peak นะครับเพราะช่วง peak มันขับไม่ทัน คือแค่นี้คือมาแค่ไหนก็ผ่านได้สิบจานอะดังนั้นเขาเขาต้องการเราช่วงอื่นๆ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยเขาเขาเขามีค่าใช้จ่ายทั้งวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าช่วงนั้นแน่นแอปทุกแอป แย่งกันทำโปรในช่วงที่มัน peak อยู่แล้วไรเดอร์เต็มไปหมดช่วง peak ไรเดอร์เขาก็ขับไม่ทันเขาอยากขับช่วงอื่นนะครับ ดังนั้นเราก็เลยทำเป็น Dynamic Pricing ที่ทำให้ให้ราคาถูกทั้งวัน นะครับช่วง peak นี่อาจจะถูกน้อยลงหน่อยเพราะว่ามีคนแย่งเยอะอยู่แล้วเราไม่จำเป็นนะครับร้านไม่ได้ต้องการเราอันนี้พอเราเข้าใจว่าเราอยากจะ ช่วยร้านเล็กเนี่ยทุกอย่างมันจะขึ้นมาในหัวเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เช่น ร้านที่ร้านเล็กที่ไม่เคยอยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยเราแค่ไปโฆษณาบอกว่ามาอยู่บนแพลตฟอร์มเราเถอะมันทำยากนะฮะโหลดแอปบางคนก็โหลดแอปกรอกก็ไม่ง่าย ถ่ายรูปก็ไม่เป็นเราใช้สาขาเรานะครับ สาขาพี่ๆสาขาเราใจดีมาก สาขาเรามี ห้าร้อย สาขาในกรุงเทพเดินไปหาเลยนะครับ ไปสอนไปถ่ายรูปให้ด้วยสาขาเราเรียนถ่ายรูปด้วยนะครับ เรียนถ่ายรูปเป็น food photo นะครับเรียนจริงจังเลยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายให้ร้านด้วย เอาขึ้นด้วย มีปัญหาอะไรมาหาสาขาเราได้ด้วย อันนี้เป็นได้เปรียบความได้เปรียบของของของเรานะครับ อีกอันนึงคือ มีร้านหลายร้านมากเลย เราชวนเขาทำแบบนี้ครับ พอเราไม่เก็บ จี พี แล้วเนี่ย อันนี้เป็นความสมัครใจนะครับ หลายๆร้านเนี่ยลดให้ลูกค้า แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อย่างเช่นร้านร้านรสดีเด็ดเนี่ย แล้วเราทางทางเราไม่ไม่เอาอะไรเลยนะก็คือถือว่าร้านเป็นส่วนลดให้ให้ลูกค้า ดังนั้นร้านเองก็แทนที่จะเสีย สามสิบ เสียสัก แปด ลูกค้าก็ได้ค่าส่งที่ถูก ได้ค่าค่าส่วนลด แปด ด้วย เราเป็นสะพานอย่างเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดความผูกพันกันระหว่างร้านค้ากับลูกค้าด้วย เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ Robinhood นะครับ เป็นร้านลดให้ลูกค้าตรง นะครับ เรารักกันแล้ว เราสั่งอาหารร้านคุณ คุณลดให้เรา คือมันจะเป็นความอบอุ่นที่น่ารักมากนะครับ แล้วมันก็จะเป็นสังคมที่ผมก็ว่าที่ที่ที่น่าจะดีมาก แล้วก็มีไรเดอร์เป็นตัวกลาง มีมีงานทำให้กับคนหลายๆคนนะครับ แล้วก็ แน่นอนเราก็เป็น cashless ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเรา จ่ายผ่าน Easy ซึ่งง่ายมากนะครับ แล้วก็บัตรเดบิตเครดิตนะครับ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณเสียน่าจะมาเล่าให้ฟัง เราก็จะมี wallet ซึ่งก็สามารถเติมเงินจากทุกที่ได้ ช่วงแรกก็เริ่มอย่างนี้ไปก่อน แต่เราตั้งใจเป็น cashless ด้วย เพราะเป็นเรื่องโควิด แล้วก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรา drive เป็นเรื่องสังคมที่ไร้เงินสดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไรเดอร์ เราก็เตรียมเราก็พยายามเข้าใจไรเดอร์เขาต้องการอะไรเขาต้องการประกัน เขาต้องการรายได้ที่เป็นธรรม เขาต้องไม่อยากถือเงินสดนะครับ เราก็พยายามจะทำให้ แล้วก็ train เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณเสียน่าจะเล่าว่าเรา train เขาจริงจังมาก ไม่เหมือน ไม่เราเราเราอยากฝึกทักษะ และฝึก skill อะไรหลายๆอย่างที่ที่ไม่ใช่แค่ basic ดูออนไลน์แล้วก็ไปขับได้เลย เราอยากให้เขามีเป็นอาชีพที่มีเกียรติ และเป็นอาชีพที่ที่เขาไปขับที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เรายกระดับไรเดอร์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคุณบิ๊กจะเล่าว่าเรา train จริงจังมากนะครับ train กันทุกวันอยู่ที่ที่ที่อาคารอเมซอนที่แบงค์นะครับ แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม เรากำลังคิดถึงโครงการที่ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย เพราะปีหน้าก็จะมีคนตกงานมากขึ้นเนี่ย ไม่มีมอเตอร์ไซค์เดินมาเนี่ยขับเป็นต้องขับเป็นนะฮะมันขับไม่เป็นนี่อันตราย แต่ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเรามีโปรแกรมที่ที่มาจ่ายเป็นรายวันหักค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทำกันอยู่นะครับ ก็น่าจะทำให้ไรเดอร์ใหม่ๆเข้าสู่ระบบได้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรียนว่าเรามองตัวเองเป็นสะพานจริงๆนะครับแต่ว่าเราจะเป็นสะพานให้ให้ร้านค้าเล็กๆที่ที่เดิมอ่ะ ไม่สามารถค้าขายบนบน Delivery ได้ หรือว่าค้าขายได้แต่ไม่มีกำไรเนี่ยได้เจอกับลูกค้าที่เขารักที่มีความรักระหว่างกันนะครับ เราเป็นสะพานที่ทำให้ไรเดอร์ที่วิ่งไปวิ่งมาระหว่างสะพานนั้นมีงานทำนะครับ เราบอกว่าเราจะสร้าง community ของสังคมไทยนี่แหละให้ให้ในระหว่างในช่วงนี้ที่ที่มีความยากลำบากเนี่ยผมเอ่อถ้าถามว่าแบงค์ได้อะไรมีคนคงถามนะเรามองอันนี้คือ ซี เอส อาร์ นะครับในเมื่อเราเคยไปช่วยโรงเรียนชนบทได้ อันนี้ผมว่าก็ไม่ต่างกันนะก็คือเป็นเป็นการสร้างช่วยคนให้มีงานทำในช่วงแรก ในระยะยาวถ้าเราได้ engagement จากลูกค้าเยอะ เราสามารถปล่อยกู้ได้ อันนั้นผมว่าเป็นเรื่องระยะยาวมากนะครับขออันนี้ขอให้เกิดสังคมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวการทำธุรกิจมันมาเอง อันนี้เป็นวิธีการทำธุรกิจสมัยใหม่ แต่เรามองทีมงานมองทุกคนมองก็คือเป็นเรื่อง ซี เอส อาร์ นะครับตอนนี้มี หมื่นหกพัน ล้านแล้วนะครับ และร้านเล็กๆ สนุกมากเลยผมแนะนำบะหมี่อากง <laughs> อร่อยจริงกินเกือบทุกวัน มันจะไม่อยู่ในแพลตฟอร์มไหนเจ๊กีก็ไม่อยู่นะครับ คือคืออย่างร้านคุณนกก็ไม่อยู่นะครับ เรามี หมื่นหกพัน ล้าน มี หมื่น ไรเดอร์ สิ้นปีน่าจะมี สามหมื่น หวังว่านะครับ มี หมื่นห้าพัน ไรเดอร์นะครับ ก็น่าจะทำให้เกิดสังคมชุมชนสำหรับคนตัวเล็กนะครับ โดยที่เราเป็นแอปเล็กๆ ที่ ตั้งใจทำมากนะครับ แล้วก็ทำเพื่อคนตัวเล็กจริงๆนะครับครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกคน ลองทดลองนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นทดลอง แล้วก็กรุงเทพปริมณฑลแน่นอนมันจะต้องมี bug มี error ซึ่งเราตั้งใจทำเต็มที่ไม่เจ็ดวันพยายามจะแก้ให้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะน่าจะค่อนข้างราบรื่นพอสมควร แต่ถ้ามีอะไรที่ติดขัดอยากให้ติชมได้นะครับ ก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โต้งมากครับ